ความคิดเห็นแปลกๆแบบนี้อ่ะกูขอปักหมุดแม่งเลยอ่ะปักหมุดเลยอ่ะอ่ะใครมึงไปดูอีนี่ดิด็อกเตอร์มัลลิกาปากสวยหน้าจูบอีเหี้ยมึงจูบหัวไม่ตีนกูก่อนไหมอีห่าขนาดหัวไม่ตีนกูเหม็นเหม็นเนี่ยมึงยังไม่มีสิทธิ์ในการที่จะไม่เข้ามาแตะต้องเลยอีควายมีมารยาทหน่อยอีสึงตึงเขานั่งอ่านข่าวอยู่เขาเป็นแม่ค้า commentator มึงจะมานั่งปากหมาเออเป็นจิโกหน้าปากซอยได้ยังไงกันอีสึงตึงอีนพรัตน์อีห่าอีส้นตีนอีส้นตีนอีกึ่งซึงอีตึงตึงอีห่าขนาดหน้าตาตัวเองยังไม่กล้าในการที่จะเอาขึ้นโปรไฟล์เสือกมาปากดร.มัลลิกาสวยหน้าจูบอีห่า เอ้ย แหมจริงเลยว่ะมึงกูรู้ว่าปากกูสวยแต่มึงไม่ควรจะเขียนคำว่าปากสวยหน้าจูบมันเป็นกิริยาที่สามานเป็นกิริยาที่หยาบช้าหยาบโลนเป็นกิริยาที่ปกติแล้วเนี่ยเขาไม่ทำกันบนโซเชียลมีเดียในสถานการณ์ที่ประเทศชาติกำลังหน้าสิวหน้าขวานเขากำลังเล่าข่าวสงครามอยู่แล้วมึงเสือกเนี่ยจะมานั่งอยากจะจีบอยากจะแทะอยากจะโลมผู้หญิงบนหน้าโซเชียลมีเดียเฮ้ยอีนี่ที่นี่ TikTok เว้ยไม่ใช่ เอฟ บี